สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะก็เรามาอยู่กันที่ Parul University นะคะ เป็นทุน 100%นะคะ เมื่อกี้นะคะน้องหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะทราบว่าทุน 100% ของ Parul University นะคะ เพราะว่าน้องชิดพลเนี่ยนะคะ ก็เป็นเด็กของครูยุ้ยก็ได้ทุนไปเรียนที่พารุณนะคะ ก็นะคะก็พาทัวร์ละ ในส่วนของพารุณเนี่ยน่าเรียนน่าเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า Parul University เนี่ยมีคณะอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามา share screen กับครูยุ้ยนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอ share screen นะคะว่ามหาวิทยาลัยพารูนเนี่ยนะคะมีคณะอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดู faculty กันนะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ยจะมีคณะแรกเลย Engineering Technology นะคะ อันนี้จะเป็นคณะต่างๆเกี่ยวกับทางวิศวะนะคะ หรือว่าจะเป็นทางดีไซน์นะคะ พวกสถาปัตย์หรือดีไซน์ต่างๆ แฟชั่นนะคะ หรือว่ากสิกรรม IT นะคะ เมื่อกี้ คุณดาวโบกอสบอกแล้วนะคะ มันจะมีพวกกราฟิก 3D หรือว่าจะเรียนทำหนังต่างๆ ก็จะมีด้วย สามารถเรียนเป็น dual degree ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีกฎหมายนะคะ เรียนเกี่ยวกับเภสัช แล้วก็มีพยาบาล แล้วก็พวก Applied Science ทางวิทยาศาสตร์ รวมถึงเรียนแพทย์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกกายภาพต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวกสถาปัตย์นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Social Work สังคมศาสตร์ หรือ Fine Art นะคะ Hotel Management นะคะ Catering ก็เปิดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ Management หรือว่าจะเป็นพวกคณิตศาสตร์ หรืออะไรเงี้ย พวก medical ก็จะมีนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกเป็นอะไรอะเรียนเกี่ยวกับห้องสมุดบรรณารักษศาสตร์ แล้วก็ Faculty of Arts นะคะ หรือว่าจะเป็นศิลปศาสตร์ Commerce ต่างๆ ก็จะมีด้วย มีค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวอย่างนะคะ Faculty ที่นะคะมีทุนถึง 100%เลยนะคะ สมัครกันเยอะๆนะคะ ก็ส่งหลักฐาน Passport Transcript Resume นะคะ มาที่ info@gotoscholarship.org นี้ได้นะคะ แล้วก็คลิกนะคะ ลงทะเบียนใบสมัครได้เลยในนะคะ ในลิงก์ที่ครูยุ้ยแปะไว้ให้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ทำไลฟ์สดกันทั้งวันเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ว่าวันนี้นะคะน้องๆเนี่ยติดตามครูยุ้ยตั้งแต่เช้าจนถึง3ทุ่มวันนี้ใช่ไหมคะ ก็ยังไงขอขอบคุณนะคะ ที่ติดตามครูยุ้ยเสมอมานะคะ ก็สมัครทุนกันเยอะๆนะคะบ๊ายบาย อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ น้องๆสามารถที่จะสมัครคอร์สภาษาได้ด้วยนะคะ ภาษาก็มีทุนถึง 100%ลง 6 เดือน 1 ปีได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ Parul University ยังให้น้องเรียนภาษาฟรีถึงในช่วงโควิด เรียนภาษาฟรีที่เมืองไทยและเปิดเทอมเข้าไปเรียนที่พารูนที่ประเทศอินเดียในขณะนี้นะคะ ตอนนี้เป็น Top University ในฝั่งตะวันตกอันดับหนึ่งของประเทศอินเดีย และเป็น Top University นะคะ ในขณะนี้แล้วก็การฝึกงานนะคะในประเทศอินเดียในขณะนี้ในมหาลัยจัด นับเป็นว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะหนึ่งในดีที่สุดในการฝึกงานและทำงานในประเทศอินเดียในขณะนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราไว้เจอกันนะคะไลฟ์สดนะจ๊ะ บ๊ายบาย